รายงานผลการดำเนินงานขับเคลื่อน EEC ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสัตหีบ การพัฒนาพื้นที่และชุมชนเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสัตหีบ จึงได้จัดทำหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น วิชาการทำน้ำชงเพื่อการค้าจำนวน 27 ชั่วโมง วิชาการทำกระเป๋าใส่เครื่องสำอางจำนวน 23 ชั่วโมง ปัจจุบันทำเลอำเภอสัตหีบ ถือว่าเป็นเมืองที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยว การเดินทางสะดวกสบาย สถานที่ท่องเที่ยวมีความสวยงาม อีกทั้งยังใกล้สนามบินอู่ตะเภา ที่สามารถบินตรงไปยังประเทศจีน สิงคโปร์ มาเลเซีย แนวทางการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว EEC การพัฒนาคุณภาพแหล่งท่องเที่ยวเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น การจัดหลักสูตรอาชีพเป็นช่องทางในการขยายอาชีพ และพัฒนาคนให้ได้รับการศึกษา เพื่อพัฒนาอาชีพและการมีงานทำ สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพ สามารถทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายและสอดคล้องกับศักยภาพ พัฒนาตนเอง สังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม มีความพร้อมความสามารถในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษาอาชีพให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายในเขตพื้นที่ EEC ให้ได้รับความรู้ไปสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 2. เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์สินค้า นำไปสู่การสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน 3. เพื่อสนับสนุนให้เกิดช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้า และเพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์จากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มเป้าหมาย ประชาชนทั่วไปในเขตพื้นที่ EEC และผู้ที่สนใจ จะต้องการพัฒนาทักษะวิชาชีพให้กับตนเอง วิชาการทำกระเป๋าใส่เครื่องสำอาง ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และวิชาการทำน้ำชงเพื่อการค้า ในระหว่างวันที่ 20 ถึง 25 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ บ้านเลขที่ 128 หมู่ที่ 9 ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี การดำเนินงานและผลดำเนินงาน 1. ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจและฝึกทักษะการบริหารจัดการในอาชีพได้อย่างเหมาะสม 2. ตัดสินใจประกอบอาชีพให้สอดคล้องกับศักยภาพของตนเอง ชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างมีคุณธรรมและจริยธรรม